<laughs> ไล่นำก้นกระรอกน้อยครับ กระรอกกระแตน้อยคุณแม่เทิงโคกคุณแม่ แล้วลงมาหากินมา <laughs> หลายครับที่เทิงโคก พี่แม่แล้วลงมาหากินที่เกือบอยู่เถียงนาไปแม่ ต้องบ่ย่านนั่นหมูหมา <laughs> ไล่มันเถอะ บ่ย่านนกเอาไปกินเถอะ กระรอกน้อย กระรอกกระแตน้อย สำคัญเด้อ ขุดกินฮอดนั่นหากเห็ดปวกไง โอ้ หลายครับอยู่เทิงโคกน่ะโคกหัวหน้าหม่องเก็บเห็ดนั่นแหละ หลายครับ <laughs> เทิง กระรอกกระแตเทิงอัน อีกา มาขนไข่ไก่เข้าไปกินเทิงโคกโอ้ยสนั่น เจ้ามันคัก อัปเดตเขา หน้ากับ เทิงโคกครับ งามอยู่แต่ว่าหญ้าก็ พอมี พอมีพอมีหญ้าก็ได้ นายลิง <laughs> กระแตน้อยกระรอกน้อย เต้นด้องด้องมา หากินที่ข้างล่างถูกไหม หลายคักหลายเนี่ย แปลงนี้ งานนี้เป็น ข้าวเจ้าครับ ใส่ข้าวเจ้า นาเดียเขาปลูกได้ดอกปีนี้ นาเดียเขาปลูกได้เพราะ หญ้าบ่หลาย <laughs> จับน้ำก็ น้ำก็พอดีอยู่ นี่น้ำยังขังอยู่ครับนี่ ยังบ่ทันเปล่งออกอยู่ ยังขังอยู่คือเก่าอยู่ เดี๋ยวสิได้เดี๋ยวสิได้ไล่น้ำต่อไป คืออย่างงานพวกทางล่างแหละ ต้นยางนี่ก็ หลายปีแล้ว สี่ห้าปีแล้ว จากเบี้ยน้อยๆ ปลูกน้ำคูน้ำแถวเนี่ยแหละครับ หลายปีแล้วจังน้อยก็จะได้กินเห็ดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ได้กินเห็ดแล้ว ต้นยาง ต้นยางต้นยาง นี่ต้นนี้ใหญ่ครับนี่ ต้นยางนา ตัวเพิ่นว่า ปลูกยางกินเห็ด ต้นดู บ่ใหญ่จักเทื่อ งัวมาลอยไปเลย งัวลอยกินเลย เดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วปล่อยงัวเนี่ยมันก็นำอีก ต้นนี้ใหญ่ครับนี่ โอเคแล้ว รอดตายละ ต้นยางต้นยางยางนา ครับ โน่นหน้าให้ลิง โอ้งามอยู่เด้ งามอยู่เด้คุณ เกือบ เพียงข้อ เกือบเพียงข้อ มันงามแต่แก่แก่งานน้ำ ตีนคู่สิบุล่ะ <laughs> แต่ก็งามถือว่าโอเคครับปีนี้ หน้าไฮลิง คนละข้างหลังก็มองเก็บเห็ดไปละ กำลัง กำลังม่านครับกำลังม่าน อีกบ่โดนกะ ปลายเดือนหน้าที่ได้เกี่ยวตัว แต่เก่า โอเคครับนาให้ลิง มหาสารคามครับสวัสดีครับ